หนึ่งแดกหนึ่งเป็นไงวะ
สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม วันนี้พาพี่หมวยนะครับพี่เตี้ยแล้วก็น้องบูมเนี่ยมากินข้าวปุ้นน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนะครับ
น้ำจุกจุก ชิมมึงก่อนเด้อ จังกล่าวไปไป
ไอ้ไก่ปรุงนะ
ไม่
เครื่องใส่น้อยเนี่ย
ไม่ไม่เนี่ยลองชิมดูก่อนไงเพราะพ่อยังไม่ไม่รู้
เอ้ยบางเบียร์มันใส่ถั่วเลยด้วย นี่ นี่ครับ เอ้ยเอ้ยไม่นำเด้นี่นี่โอ้เอ้าเบิ้ลเรา
เอา
ผักเบิ้ล
เราต้องเอาไปให้ทางถูกแล้ว
ครับ บรรยากาศนี่บีบใหม่ๆเลยนะครับผม โอ้ ปรุงเสร็จแล้ว
อ่ะงั้นเราแค่นี้
ต้องขอพักอีกด้วยนี่ อ่า อะไรก็ได้มา
อันของของของคนใดแล้ว
ไม่เคยเอาเงินน้ำไอ้มาหน่อยได้สี่พันกะ ได้มันขึ้นมาสามพัน โอนให้ไอ้
อ้าวอันนี้ของบูมเนี่ย
แม่
งาน
เอาเอ้ยปรุงไหนเลย
งานพี่หมวยจะเป็นคนรู้รสชาติบูม้ที่สุดเนี่ยคนรู้ใจ
โอ ปาดปรุงให้พร้อม
กูไงพ่อมเพชรว่ามันถูกกินเกลียดน้องวันนี้
อืม ใครจะพ่อว่าซีหน่อย ให้เป็นไรกันถือได้ไหม
ถ้าอยู่น้ำบูมอีกได้สองหน่วยอยู่น้ำไอ้สองหน่วยพออยู่
เออพ่ออยู่ละ
พออยู่
เป็นคนละใคร
ดีดี
เดี๋ยวไปดูพี่หมวยปรุงกันนะครับ โอ้อันนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ทำหัวไก่ค่ะ ที่ว่าเรียกน้องแดงนะคะ
เขาห้องว่าหัวไก่โอ่งแล้วแม่เนาะ
จ้า
นี่ เอาใส่ถุงแล้วก็บีบลงไม่หยิบเป็นก้อนนะครับพี่น้อง มีแบบเส้นแบบก้อนนะครับ
ค่ะ
โอ้มื้อนึงนี่ขายดีป่ะครับแม่มื้อนึงนี่
จ้าก็พอได้ใส่อยู่
โอ้คนหลบเต็มร้านตลอดเลยไหม
<laughs> จ้า
อันนี้มาแต่ถาดหมดไหมมากินพี่นะ
ค่ะ
นี่นะครับร้อนๆใหม่ๆเลยนะครับเตาก็เป็นเตาโบราณครับนี่
จ้า บีบสดๆค่ะ
นี่เลยมีสดๆใหม่ๆ
ค่ะ
เพื่อนกับเป็นสมัยใหม่นะทุกมือนี้
ค่ะ
สมัยผมเป็นผ่าเลยเป็นผ่า
เดินผ่าแล้วเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ <laughs> จ้า
อ๋อ แต่ก่อนย่าเห็ดโอ้ผักเป็นเตียมากคุณนะโอ้โห
จ้า จ้า
ผักก็เยอะมากนะครับนะฮะ นี่ครับเส้นตอสดอนะครับผมมามาทานได้ นี่นะ โอ้พี่เตี้ยเจ้า
แต่จะจืดเนาะ
ใส่อีกใส่
โอ้โทรศัพท์นี่จะมันเล่นยาก
ต้องไปผสม
ไปใส่อีกเลย
ว่าว่าขอยบ่ได้ปรุงบ่มักปรุงนะ
มันไม่หวานมันเป็นธรรมดา
อืม อันนี้ไงน้ำยังนะ
อันนี้น้ำล้านั่นแหละ
น้ำล่า
น้ำล้า
ห้องน้ำไม่ใช่เกีย
อืมนี่ของเบียร์
นี่ไงไปเข้าไปในบ้านทำไม
เดี๋ยวขอมนุษย์ก่อนนะครับคน
โอ้ยเขาเป็นอะไรครับพี่น้อง
<laughs> ครับผมตอนนี้เราก็เริ่มกินกันแล้วนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวกินก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผมอร่อยมาก
ข้ามไปกันเร็ว
โอ้โหเบลก็กินหมดแล้วนะครับผมอือหือน้องบูมเบิ้ลเบิ้ลสองจานพี่น้อง
เงิน
ทั้งกินทั้งเห็นงานเลยพ่อมทั้งขายหมูแดดเดียว
เออ
ทั้งไห้
โอ้
เพิ่งให้
ย
ทั้งไห้
เอาไปเพชรเพิ่นว่า
ตื่นตันใจไห้น่ะ
พูดน่ะคนนะก่อนเออ
โอ้ยบ่คนไปไปกินจั่งซั้นมันบ่ได้ได
ออกนวดนะสับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเอาเอาเอ้ยเอาดูแลหน่อยดูแลลูกหน่อย
โอ้ยจะมากินนมเฮาก็สิเป็นลูกเฮาตั่ว
เอาโทรศัพท์คุณหมุน
เออไปห้องติ้วว่าแม่ละเบียร์อะไร
โอ้ผู้ ผู้ใดกินนมเจ้าเป็นลูกเจ้าเบิดดีดี
ชื่อห้องติ้วว่าแม่ไปที่นี่แม่ติ๋วแม่หิวนมแม่
มาขายปลาหมึกบ้านลุงมาไหนอ๋อบูมไม้กลับวันนี้แต่จะเริ่มขายพรุ่งนี้นะครับ
นะฮะโอ้แซ่บๆพี่น้อง
เสีย
เรามีของหวานปิดท้ายด้วยนะครับผม
มันกล้วยนี่นะบ่
กล้วยมากมากินกล้วยปิ้งแม่เบียร์นะมันแบบ
เขาปิ้งแบบแม่น
แซ่บครับกล้วยปิ้งอร่อยอร่อยนะฮะเนี่ย
ของพี่ก่อนเวลาเวลา
กล้วยปิ้งนี่โอ้นะ
อุ้ยแต่ตะกร้าที่เห็นเนี่ยนะใบละหกสิบบาทมาแสดงว่าขายถูกดีซะนะ
อันนี้ก็ทั้งกินน้ำทั้งเห็ดงานมาน้ำหน่อยพี่น้อง
สวัสดีคุณนุจรีนะครับสวัสดีแม่ต้อยอีกรอบหนึ่งนะครับ
มันเอื้อแซ่บบ้าล่ะเนี่ย
มันยังน้อยๆนะ
แซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บอยู่เนาะ
มันจะออกนัวบูมบูมชอบขนมจีนนะก็คือ
ทำไมเหรอ
พูดน่ะ
ตามความคิดบูมนะถ้าเกิดว่า
ไปเท่าไหร่นะ
หกสิบ
ทำน้ำยาขนมจีนอ่ะรสชาติมันต้องออกนัวเลยนะ
ขนาดจากตะกร้าข้างล่าง
แม่นแม่น
มันต้องสิออกมันจังมันมันยังไงแซ่บ
ขายแพงเด้เนาะ
อืม
เอ๊ะหนูแสดงว่าคนขายถูกใช่ไหมโอ้แซ่บจ้าแซ่บ
เอาเอื้อแซ่บบ่เอื้อ อืมเบิดแล้วเนาะ
ทั้งแซ่บทั้งอิ่มค่ะ
อิ่มแล้วเนาะ
พี่เตี้ยขายถูกอยู่กับค่ะ
คือสั่ง
อืมก็บ่ถูกไปหรอก
อิ่มมั้ง
<laughs> พอดีแหละ
แม่นพอดีพอดีกับเอ
เพราะว่าเขาเขาเขา
ของกิน
ฟซีเฮา
มีขาส่งของไง
ของกินเต็มโต๊ะ
ขาส่งเขาบวกน้ำเขาด้วย
สองร้อย
แม่น
สิบห้าบาท
เฮาก็สิบ่ดีเนาะเฮาขายแพงจักหน่อย
ถูกมาก น่ะนี่ฮะ
มีออเดอร์มาแล้วตั้งแต่
มึงกินไก่ป่ะบ่
มี
เช้าๆ
ฮะ
มี
เอากินไก่กับมีดดิ
แม่นลวกกินกันนี่กับเลือดจะมี
เอาไปกัน
กินไปก็มี
เอา
เว้ย
เออมือน้ำไม่อีก
บ่ฮู้ละบ่เอาเลย
กินไปเอาเลือดไหม
เออ
เลือด
ครับผมตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับผมพวกเราก็กำลังจะเดินทางกลับไปทำงานต่อนะครับ ไปค้าขายต่อนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม
ร้อยหกสิบห้าท่านนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้กับให้บ่าวเบียร์ด้วยเด้อนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
อัน อืมผมไม่ขอนั่นเนี่ย